ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม เฉลิมพระชน พระบาทไทย จอมบดินทร์ เฉลิมฉัตร องค์จักรินทร์ เลิศฟ้า เฉลิมเกียรติ พระภูมินทร์ วชิราลงกรณ์เฮ สุขสถิต เสถียรล่า เหล่าข้า ถวายพระพร ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของโรงเรียนเพชรรัชต์ในพระอุปถัมภ์ ต่างปลาบปลื้มปิติสมนัส เป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนบรรจบในวันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์ อันมหาศาล ของประเทศชาติ และ ประชาชนชาวไทย จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของ อาณาประชาราษฎร์ ยังผลให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า มีความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วหน้า เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ใน ใจของพระสงฆ์นิกรตลอดมา ในโอกาสอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อมขอเดชะ